อันนั้นเขาน่าจะหาปลาหากุ้งนะ
ใช่ครับ
เรือหาปลา เหมือนตรงกาญจนบุรีเรานะ
สะพานเนี่ยสะพาน
เหมือนตรงไอ้สะพานข้ามแม่น้ำแคว
อะไรรถไฟพังไปแล้ว
แม่น้ำตรง
ဟယ်လိုအခုကျွန်တော်ဟိုစားဒီစစ်တောင်းတရားပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့စစ်တောင်းတရားမရောက်ပြီဗျဟုတ်ကိတ်မှာနည်းနည်းဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဗျဟုတ်ကဲ့ဗျကျေးဇူးပါ
ในรูป
အော်ဟုတ်မလွတ်သေးဘူးခုမှတန်းစီနေတယ်မရှိသေးတယ်ဟုတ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 ်
ป้าจากโรงแรมแล้วกี่โมง
อะไรพ่อ ฉันมาทำอะไร
ป้า
ระวังระวังระวัง
ว้าว อดเลยวิว
อดเลยอดเลย
ถึงเลย
เท่ป่ะป้าเท่มากเลยอ่ะเต้นถ่ายวิดีโอดิ เต้นถ่ายรูป
เอาฟ้าลำแล้วลำแล้ว
แมวนะครับ ฝนจะตกฟ้าจะร้องกันตอนนี้แหละ ไม่ต้องถือให้เขาวางเลยวางบนตัก
โอเค
เท่จริง ๆ เลย ฟ้า โอ้โห
นางมาจาก นางใน อันนี้ไม่ใช่นางในนะนี่นางนอกนะ
ไอ้นี่มันงานอะไรอ่ะ
แห่นางแมว
แห่นางแมวเฮ้ย แห่นางแมว
ไม่
เดินขึ้นหอบก่อน
สู้ๆค่ะ
ต้องเอาไฟล์จากกล้องพี่ศักดิ์อะเนี่ย
อันนี้คุยกันยันลูกบวชเลยป่ะ
ผู้ชายซ้ายเนี่ยผู้หญิงขวา
เออ
เจ้าหญิงเป็นไงเจ้าหญิง
เสด็จพ่อกับเสด็จแม่อยู่ข้างหลัง
เสด็จพ่อเสด็จพ่ออยู่นี่ เสด็จแม่อยู่หลัง
อยู่ใกล้มาก โอ้ยเหนื่อยเว้ย เหนื่อย นานเดินที
โอเคค่ะ ถ้าถ่ายวิดีโอมันก็จะได้เห็น
อันนี้หมอกนะ
จะเห็นนะความเคลื่อนนะ
เมื่อหมอกที่มันลอยอยู่
อันนี้หมอกตอนเช้า
ขึ้น
สวยงาม
เกิดจากความเย็น
ตี 4:30แล้ว
ยอดเขาเลยนะ
ครับ